สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับพวกเราเสียบคานอีกแล้วนะครับผมกับช่วงทีเด็ดเด็กสิงห์โดยช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์บอลแบบรายวันนะครับสำหรับวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เราคัดมาทั้งหมด แปด คู่เหมือนเดิมนะ ซึ่งก็จะมีลาลิก้าสเปน หนึ่ง คู่ลีกคัพอังกฤษ หนึ่ง คู่ และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก หนึ่ง คู่นะครับ จะมีคู่ไหนบ้างนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับลาลิก้าสเปนเรอัลเบติสเปิดบ้านพบเกตาเฟ่แข่งขันเวลาเที่ยงคืนนะครับ ห้า นัดหลังสุดคู่นี้เรอัลเบติสชนะไปทั้งหมด หนึ่ง ครั้งนะครับ เกตาเฟ่ชนะไป หนึ่ง ครั้ง และเสมอกันไป สาม ครั้งด้วยกัน ฟอร์มล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดนะครับ เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเรกาเนสไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ในลีกนะครับ แข่งไป สี่ นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ มี ห้า คะแนน อยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ ส่วนทางทีมเยือนเกตาเฟ่ในลีกแข่งไปแล้ว สี่ นัดนะครับ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยังไม่ชนะใครเลยมี สาม คะแนนอยู่อันดับที่ สิบแปด ดูจากฟอร์มการเล่นแล้วนะครับ คิดว่าเรอัลเบติสน่าจะเอาชนะไปได้ไม่ยาก ส่วนราคาต่อนะครับ เบติสต่ออยู่ที่ครึ่งลูกเท่านั้นนะ ราคานี้ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ แต่ไม่แนะนำนะ มาที่คู่ที่สองนะครับ ลีกคัพอังกฤษหรือคาราบาวคัพนั่นเองครับ ไบรตันเปิดบ้านพบวูฟแฮมตันนะครับ ห้า นัดหลังสุดคู่นี้นะครับ เจ้าบ้านไบรตันชนะไปทั้งหมด สาม ครั้ง วูฟแฮมตันชนะไป หนึ่ง ครั้งและเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ล่าสุดเจอกันเมื่อวันที่ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ต้นปีนี้เองนะครับ เป็นทางวูฟแฮมตันนะครับที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ แต่ตอนนั้นครับก็ต้องเห็นใจไบรตันด้วยเพราะตัวเจ็บเยอะมาก สถานการณ์ในลีกตอนนี้นะครับไบรตันแข่งไปทั้งหมด สี่ นัดชนะ สอง เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใคร มี แปด คะแนนครับอยู่อันดับที่ หก ส่วนวูฟแฮมตันนะครับแข่งไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับเสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นะครับยังไม่ชนะใครเลย มี หนึ่ง คะแนนนะครับอยู่อันดับที่ สิบแปด ฟอร์มถือว่าเจ้าบ้านไบรตันดูดีกว่ามากบวกกับแข่งในบ้านด้วย น่าจะเอาชนะไปได้ไม่ยากครับ ราคาไบรตันต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ น่าจะผ่านราคานี้ไปได้ง่ายๆเลยนะ ใครเป็นนักลงทุนไปคู่นี้ได้เลยครับ ก่อนเข้าสู่วิเคราะห์บอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกใครที่เป็นสายนักลงทุนนะครับ ห้ามพลาดเลยกับ แอท เอฟ ซี สามสี่ห้า นะครับ แอดนี้การันตีจริงๆครับ จ่ายจริงแน่นอน สมัครสมาชิกวันนี้เข้ากลุ่มบอลได้ทันที ใครสนใจก็แอดไลน์สมัครสมาชิกกันได้เลยนะ และมาเริ่มวิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะครับ เริ่มจากคู่ที่หนึ่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโบโลญญาเปิดบ้านพบชัคตาร์โดเนตนะครับ แข่งขันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ มาดูที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านโบโลญญาก่อนนะครับ แข่งไปในลีก สี่ นัดแล้ว เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ มี สาม คะแนนเท่านั้น อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ยิงไป สี่ ประตูเสียไป เจ็ด ประตูนะ ส่วนทางทีมเยือนอย่างชัคตาร์โดเนตนะครับ ทีมนี้แข่งในลีกของประเทศ ยู เค นะฮะ แข่งไปทั้งหมด ห้า นัดชนะ สาม แพ้ สอง มี เก้า คะแนน อยู่อันดับที่ เจ็ด นะครับ ยิงไป สิบสี่ เสียไป เจ็ด ประตู ส่วนราคาโบโลญญาครับ เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับ แต่คู่นี้ครับผมเอ็นเอียงไปทางที่ทีมเยือนมากกว่าครับ ชัคตาร์โดเน็ตน่าจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ สองหนึ่ง อะไรแบบนี้นะ ไม่ก็ผลน่าจะออกมาเสมอสูงนะครับ ใครที่สนใจคู่นี้อยู่ก็ลองได้ลองนะครับ คู่ที่สองนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สปาร์ตาปรากเปิดบ้านพบซัลบวร์กนะครับ แข่งขันเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า นะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ มาดูที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านสปาร์ตาปรากกันก่อนนะครับทีมนี้นะครับแข่งอยู่ที่เช็คเฟิร์สลีกนะครับ แข่งไปแล้วทั้งหมด เจ็ด นัดนะครับ ชนะไป หก นัดเสมอ หนึ่ง ยิงไป สิบหก ประตูเสียไป หก ประตูนะ ส่วนทางทีมเยือนซันบวกนะครับ ทีมนี้แข่งอยู่ในคอลีกของออสเตรียนะครับ แข่งไปทั้งหมด สี่ นัด ชนะไป สาม แพ้ไป หนึ่ง นะครับ มี เก้า คะแนนอยู่อันดับที่ ห้า ยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตู เสียไป หก ประตูนะครับ ราคาคู่นี้เป็นราคาเสมอนะ ขอ เอ็น เอ็ม ไปทางเจ้าบ้านสปาร์ตาปาร์คแล้วกันนะครับ น่าจะเอาชนะไปได้บวกกับแข่งในบ้านตัวเองด้วย ก็น่าจะชิงความได้เปรียบไปได้ไม่น้อยเลยนะครับ คู่ที่สาม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เซลติกเปิดบ้านพบสโลวานบราติสลาวา แข่งขันเวลาตีสองนะครับ เป็นอีกคู่ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนะครับ มาดูที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านเซลติกครับ ทีมนี้แข่งขันอยู่ในลีกของประเทศสกอตแลนด์นะครับ แข่งไปทั้งหมด ห้า นัดแล้วครับ ชนะทั้งหมด ห้า นัดเลย มี สิบห้า คะแนนเต็ม ทำประตูไปได้ สิบสี่ ประตู และไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียว ซึ่งเอาจริงๆนะครับ เซลติกเขาก็เป็นขาประจำคว้าแชมป์ของลีกประเทศสกอตแลนด์อยู่แล้วแหละ ไม่ต้องไปแปลกใจอะไรมากนะครับ ถ้าฟอร์มเขาจะโหดขนาดนี้ในลีกนะครับ มาดูที่ทีมเยือนนะครับ อย่างสโลวานบาติสลาวานะครับ ทีมนี้นะครับแข่งอยู่ในลีกของประเทศสโลวาเกีย แข่งไปทั้งหมด หก นัดชนะ ห้า แพ้ หนึ่ง นะครับ มี สิบห้า คะแนนยิงไป สิบเอ็ด ประตู เสียไป แปด ประตูนะครับ ราคาก็เป็นทางเจ้าบ้านเซลติกนะครับ ต่ออยู่ที่ลูกครึ่งเลยนะ ซึ่งหากดูจากฟอร์มที่ทั้งสองลีกนะครับ ก็มันก็ระดับใกล้ๆกันนะครับ ผมมองว่าเซลติกน่าจะเปิดบ้านเอาชนะสโลวานบาติสลาวาไปได้แน่นอนครับ แต่ไม่น่าถึงราคานะ น่าจะเฉือนๆสักหนึ่งลูกนะครับ มาถึงคู่ที่สี่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ คลับบรูซเปิดบ้านพบโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แข่งขันเวลาตีสองนะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดเมื่อปี สองพันยี่สิบ นู่นเลยนะ ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับ ทางทีมเยือนชนะไปได้นะครับ สี่ ครั้ง และเสมอกันไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของคลับบรูซเจ้าบ้านนะครับ ทีมนี้อยู่ในลีกของประเทศเบลเยียมแข่งไปทั้งหมด เจ็ด นัดนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง มี สิบสาม คะแนน ยิงไปทั้งหมด สิบสอง ประตู เสียไป หก ประตูนะ อยู่อันดับที่ หนึ่ง ของลีกนะครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แข่งไปทั้งหมด สาม นัด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครเลยนะ มี เจ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ สอง ของบุนเดสลีกาเยอรมัน ยิงไปทั้งหมด หก ประตู เสียไปเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้นนะ เกมนี้ผมมองว่าทีมเยือนดูดีกว่ามากๆครับ น่าจะบุกไปชนะได้แน่นอนนะครับ ส่วนราคานี้เป็นดอร์ทมุนด์นะครับที่ต่อครึ่งควบลูก แต่ผมบอกเลยว่าราคานี้น่าสู้มากๆนะครับ น่าจะผ่านไปได้นะ มาถึงคู่ที่ ห้า ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แมนซิตี้เปิดบ้านพบอินเตอร์มิลาน แข่งขันเวลาตีสองนะครับ เป็นรีแมตช์คู่ชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพั พันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งรอบชิงครั้งนั้นนะครับก็อย่างที่รู้กันว่าเป็นแมนซิตี้ที่สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะ คราวนี้มาดูที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านแมนซิตี้กันก่อนเลยนะครับ แข่งในลีกไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับ ชนะทั้งหมดเลย สี่ นัด มี สิบสอง คะแนนอยู่อันดับที่ หนึ่ง ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะยิงไปทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูเสียไปเพียงแค่ สาม ประตูเท่านั้นนะครับ ซึ่งจำนวน เก้า จาก สิบเอ็ด ประตูนะครับ มาจากชายที่ชื่อ เออร์ลิง ฮาแลนด์นะครับ คนเดียวเน้นๆเลยนะครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับ อินเตอร์มิลานแข่งไปทั้งหมด สี่ นัดนะครับ เช่นเดียวกัน ชนะ สอง เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ มี แปด คะแนน อยู่อันดับที่ สาม ของอันโชเซเรียอา เกมนี้นะครับผมมองว่าแมนซิตี้น่าจะชนะไปได้ไม่ยากนะครับ จากฟอร์มการเล่นที่กำลังร้อนแรงมากๆของพวกเขานะครับ ส่วนราคานะครับเป็นแมนซิตี้นะครับที่ต่ออยู่ลูกครึ่ง ถือว่าไม่แพงมากนะ แมนซิตี้น่าจะยิงผ่านราคานี้ไปได้แน่นอนนะครับ คู่สุดท้ายนะครับ คู่ที่ หก ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านพบคิโรนาเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนอีกแล้วนะครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของคิโรนาเลยนะครับที่มารายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็มาดูที่ฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านปารีสกันก่อนนะครับ แข่งไปทั้งหมด สี่ นัดชนะทั้งหมด สี่ นัดเลยนะครับ ยิงไป สิบหก เสียไปแค่ สาม ประตูเท่านั้น ส่วนทางทีมเยือนคิโรนานะครับ แข่งไป ห้า นัดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นะครับ มี เจ็ด คะแนน อยู่อันดับที่ แปด ของตารางเกมนี้ ผมมองว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ น่าจะเปิดบ้านเอาชนะน้องใหม่ไปได้สบายๆนะครับ ส่วนราคาเจ้าบ้านปารีสต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับ ราคานี้ผมบอกเลยว่าไปถึงแน่นอนสำหรับปารีสแซงต์แชร์แมงนะ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการวิเคราะห์บอลทั้งหมด แปด คู่นะครับ ประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากคุณผู้ชมชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ